โอ้ มันอยู่
เจริญหน้า
ใช้มัน
แต่ อนุโมทนาหลังจากที่ทางนี้มา ศึกษาให้ รู้นำมาปฏิบัติเพื่อ เผยแผ่พระพุทธศาสนา
เป็นแบบอาจารย์
ให้มีความเจริญมั่นคง
เลขาเพิ่นเราก็หยอกเลขาเพิ่นดอก นี่คือคือผู้ถ่ายรูปอยู่แม่นบ้านเพิ่นบ่ โอ้ยถ่ายรูปย่าง
แค่นั้น แต่เฉพาะ กว้างไกล
ข้าวเดียวแล้วเว้ย ผัดงามอยู่เลยล่ะ คือรูปเพิ่น
ข่าวข่าว ที่ไม่ดีนะ
โอ้ เครื่องสองสามหมื่นบ่
ไม่ใช่ว่าพระพุทธศาสนามันเสื่อม
เอาใช้เครื่องมาสี่พัน
มันเป็นไปไม่ได้นะครับ
คือเพิ่นดอก
ศาสนาไม่เสื่อม ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ
นี่ ไปเห็นเราเนี่ย
เสียงทั้งหลายบอกว่าพุทธศาสนาเสื่อมแล้ว
คือเป็นเสียง
เป็นไปไม่ได้
มองเราเห็นบ่
ไปจากจิตใจของพุทธศาสนิกชนไม่ได้ พระพุทธศาสนาเป็นคู่วันคู่เมือง
ไป
พระมหากษัตริย์พระองค์แสดงตนเป็นพุทธมหากษัตริย์ เป็นพุทธมหากษัตริย์เป็นศาสนุปถัมภกพระพุทธศาสนา
ไม่อยู่ มันห้ามแค่มันหมด
ไม่เฉพาะแค่นี้นะครับ ให้ภายใน
มันบ่ได้บอก
แล้ว
วิธีเด้
เข้าใจได้ภูมิใจดีใจ ไม่ต้อง
เราเขียนมาแล้วบอก
ไม่ต้องท้อใจ
โอ้
ผู้ที่
โอ้ย
คือเป็นไปตามธรรมชาติ
มันบ่บอกให้ได้ ได้เลยอาจารย์
ธรรมชาติ
มันจังไม่ยังความไม่ฟ้า
การ เด็กการประพฤติปฏิบัติของแต่ละบุคคล
เป็นอย่างนี้มันว่า
ไม่เหมือนกัน ท่านทั้งหลายผมก็เช่นกัน
แต่เตือเห็นยามเฮาเฮ็ดมันไปมันก็บอก
ไม่เหมือนกัน ความประพฤตินะครับ
โมสิบ
แต่อยู่ในข้อ
ยั่วขายเฮาอยู่หั่นแหละ
วัดปฏิบัติหรือไม่เป็นตัวอย่าง
สิบโมงสิบสามนาที
การปฏิบัติในพระพุทธศาสนา
ห่วงเลย
มันก็ต้องเชื่อมั่น
อันนี้เขาเพิ่นว่ายาคูอยู่อันวัดป่าบ้านแก
เชื่อมั่นในผลของการกระทำ
บอกให้ผมมาพี่ว่าเพิ่นอยากได้อยู่
องค์สอนเอาไว้ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
แค่นั้นมันก็เว้าเลย
สองอย่างนี้เป็นของคู่
อุ้ย ไม่พออย่างนั้น
เออ ไปแล้วบัดนี้
แน่นอน
เออตะโดนเฮาอีก
สบายใจ
ห่วงเลยเป็นยาคูนี่
สบายใจเลย
อุ้ย มีได้ของลงมาลง
เออ
ถ้าไปลูก โอ้
เฮาก็บ่ได้เชื่อซ้ำเขมรพุ่นละ
อะไรมันไม่ได้ว่าเพราะว่ามันมันมันเป็นไปตามธรรมชาติแต่ว่า
เอาเลยน้องคนนะ
เออ ซ้ำเขมรเลยว่าเฮาบ่ได้เชื่อ
เรื่องเลิกกันจะได้อันนี้กันนี้
อะไรเนี่ย พวกเราเนี่ยเราเป็น
เรื่องอะไรกันนี่นะ
เออ
เป็นธรรมดาเราเป็น คนธรรมดาเนี่ย
ไม่นั่นแหละ
ไม่ใช่ว่าเป็นอริยะแค่ไหนเป็นไม่ใช่
ที่แรกมันว่าสามหมื่นผมว่าไปต่อไปต่อว่า เอาแม่อาจารย์
เป็นบุคคลธรรมดา
ว่าบ่บ่เอาเขาบ่อึดดอก
แปดพัน
อ่า
เข้ามาบวชในพุทธศาสนาท่ามกลางผู้มาเอง
แม่เจ็ดพันยังค่าเขาอยู่
บ่
ธรรมดานะครับไม่ใช่ว่า
เออค่าอยู่แปดพัน
ครั้งก่อนในครั้งสมัยพระพุทธเจ้าเป็นอริยะ ริยะ เขามาบวชเพื่อดวงใจ
โอ้ยว่า
เออ
แต่ไม่ว่าเจ็บ
แล้วก็ชื่อมันเสีย
ท่านรู้ไหมเป็นอริยะ
พี่พี่ จริง
อริยะทุกคนจากโลกนี้แล้ว
เราบ้านบ้านมาอยู่เด้อ
ไม่ยินดีไม่ร้ายอะไร
เราสุรไซเลย
ไหน
บ้านคำบกเลย
นี่
สบายใจสบาย ไม่ใครก็
เอ๊ะเป็นรางวัลมันไปเลยนะ
ว่าเราจะเรียนลูกเขาตามหาทั่วประเทศมา
ยังเลย
ให้เอาลูกมาแน่มาย่านพอได้ตั้งไปเครื่องไม้นะ
อริยะ
ให้เอาไว้แน่
แต่ไม่มีเครื่องหมาย
เอาไป
ใครเป็นอริยะ
ไว้ปั้ม
นั่งอยู่นี่รู้แล้ว
เรียนว่า
ไม่มีเครื่องหมาย
ลงไม่ปั้ม
มีเครื่องหมายว่าเป็นอริยะบุคคลชั้นไหนนะ
อันนี้
เรียนไป
ก็ขอให้เราก็
มีหลักฐานมีหลักฐาน
พูด
พี่พี่มีหลักฐานนะ
เนี่ย
มีหลักฐานมีหลักฐานเขามีหลักฐาน
เออ แต่เราไม่รู้เลยว่า
ครับ
ต้องกราบขอบพระคุณนะครับในความเมตตาของ
ก็ยังไม่ไปเราอีกนะสามไทย
หลวงพ่อพระครูนิโคตโพธิวัฒน์ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอคำชะอี
โอ้ย
ท่านก็เมตตามาแต่เช้านะครับมาให้กำลังใจ ลูกหลานพระเณร ในการศึกษา หาความรู้ในทางพระพุทธศาสนานะครับยิ่งข่าวข่าวของ
ยากอีแล้ว จิบจุงมาเราวัน
พระพุทธศาสนาทุกวันนี้ก็
ยากบ่
ไปในทิศทางลบนะครับ
โอ้ยยาก
จิบจุงมาเราวันไหนที่เราบอก
ส่วนวิธีการป้องกันยังไงเราท่านทั้งหลายก็คงจะรู้กันนะครับ
หน้าแข้งมันแตกหัวหันก็บ่เห็นบ่
ต่อไปก็ขอนิมนต์หลวงพ่อพระครูกิติธรรมนันท์
หน้าแข้งแตก เออ เพิ่นตัดหญ้าก้อนหินสีแข้ง
เจ้าคณะตำบล
โอ้แล้วจ้างอะไรคนน่ะ
เจ้าคณะตำบลน้ำเที่ยงนะครับได้เมตตา กล่าว แล้วก็ ถวายความรู้ครูบาอาจารย์ต่อไปนะครับ
ไฟฟ้าอัน
ก็ขอนิมนต์
อันผมบอกคือหาเพิ่น มองลงเนาะ
กำลังหาหม่องไล่สดบ่
กราบนมัสการหลวงพ่อพระครูนิโคตโพธิวัฒน์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอคำชะอี พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิก คณะสงฆ์อำเภอคำชะอีทุกรูปนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็น วาระที่สอง ที่สามนะที่ เวลาแรกนั้นเราไม่ได้ ไม่ได้คุยกันเพราะไปร่วมกิจกรรม เอ็ม โอ ยู ที่วัดป่าวิเวก นะแล้วก็แต่ว่าในหมู่คณะสงฆ์ของอำเภอบัญชีเรา
ผู้มาหาหัวหน้าคนเลย โอ้
ได้พบปะกันเป็นรอบที่สอง
เอาหน้ามันได้
โดยเฉพาะแล้วในเรื่องของการศึกษา
อ่ากินเงินน้ำมันบ่
ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ วันจันทร์วันพุธนะ จันทร์พุธศุกร์นะครับ นักเรียนทำชั้นตรีโทเอก นะครับให้ไปเรียนที่วัดพุทธนคราภิบาลนะครับ ไปเรียนที่นั่นแต่ว่าเพราะว่า ถ้าเรามา ในช่วงของกิจกรรมเนี่ย มันก็ได้ไม่เยอะ โดยเฉพาะในในที่โล่งแจ้งแล้วเนี่ย บางที อย่างเช่นหลวงตาดำนะอยากสอนรายละเอียดเยอะก็ไม่ได้ เพราะเสียงมันดัง นะเมื่อก่อนนี่มี อ่ามี มีในแนวบัตรข้อหนึ่งที่เราห้ามไว้คือ ห้ามแสดงอาบัติหยาบช้า ให้กับ ให้กับโยมด้วยอนุสัมบันเนี่ยอนุปสัมบันเนี่ยให้โยมฟัง แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้นเลย ทุกวันนี้โยมเขาเอามาเผยแผ่เอง นะโดยเฉพาะแล้วอาบัติหนักของพระสงฆ์ นะเขาออกมาเผยแผ่เอง อ่าว่าง่ายๆเขารู้จักว่าภาคแล้วคุณมือนะ สาเหตุก็มาจาก ความเจริญของโลก นะเพราะว่าไปโรงเรียนเนี่ย นะผมสังเกตเบิ่งเลขาผมไปเรียนหนังสือ คือผมมีสมุดคือผมมีหนังสือเนาะ ไปเรียนเมื่อใดเห็นย่ามไปเดียวขึ้นรถไปเรียนรถ นะ เมื่อก่อนถ้าเรียนหนังสือนะพี่หนังสือนะ ก็จะจบปริญญาได้หมดนะ แต่ว่าทุกวันนี้ไม่มี นะครับ ก็เพราะได้สื่อนะครับด้วยความเจริญ นะและก็ข่าว ต่างๆเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์เนี่ย ถ้าเป็นข่าวดีเนี่ย นะอย่างเช่นคณะสงฆ์ อำเภอคำชะอี รวบรวมปัจจัยต่างๆไปช่วยชายแดนเยอะนะครับ นะเยอะแต่ไม่มีข่าว ไม่มีข่าวข่าวหนังสือพิมพ์ข่าวไม่มีนะครับ คณะสงฆ์ภาคสิบนะครับ นะต้อง ต้องมาทำเป็นสื่อเอง นะประชาสัมพันธ์เองทุกวันนี้ เพราะว่าข่าวดีๆมันขายไม่ได้ ข่าวดีๆมันขายไม่ได้ แต่ว่า ข่าวข่าวดีๆมันขายไม่ได้นะ แต่ข่าวบ่ดีนี่โอ้ย พระสงฆ์ในทุกวันนี้ก็ อยู่ลำบากอยู่ แต่ว่าในเขตอีสาน ภาคอีสานของเราก็ยังดีอยู่ นะยังดีอยู่ แต่ว่าเมื่อเกิดเหตุเนี่ย ได้รับผลกระทบกันทั้งสังฆมณฑลเลย นะหนกลางออกกฎหมายมาควบคุม หนตะวันออกนอกสมองมันบอก ฮะประดักออนหนยังสุภาพ เราอยู่หนหนึ่ง หนตะวันออก นะครับ หนตะวันออกภาคอีสานเนี่ยมีประชากรอยู่ยี่สิบสองล้านนะครับ ยี่สิบสองล้าน นะว่าหลายกว่าหมู่แล้วนะ แต่เราไม่มีโอกาส ไม่ได้ไม่มีโอกาสที่จะออกพระราชบัญญัติ อ่าหรือว่าตรากฎหมายอะไรต่างๆเราไม่มีโอกาสเลย โดยเฉพาะแล้วพระ ในชนบท นะครับในชนบทนะ นะกฎหมาย โดยเฉพาะแล้วกฎหมาย ห้ามจับเงินห้ามใช้เงิน เข่งขัดมากเลย บ่จับจังไหนเนาะ ออกมาบางทีมันก็เติมน้ำมัน ซื้อยาสูบ อ่า เอาไปว่ามาไม่เบิดประทานไม่เบิดไปซื้อทานมาใช้ ต้องให้ไวยาวัจกรไวยาวัจกรเขาก็ไปหาเลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเนาะ ไอ้ที่มาเผาหลวงปู่ตลอด นะครับมันก็เป็นเรื่องยากอยู่สำหรับวัดเล็กๆนะ นะแล้วก็ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นที่วัดใหญ่นะครับ นะวัดใหญ่เงินหลายร้อยล้าน ที่ส่งผลมากระทบกับ กระทบพบกับพวกเรา นะจะมีหลายๆยุคหลายๆสมัยนะครับ สมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ แต่ละยุคนี้ศึกแต่ละรอบไม่ใช่น้อยๆนะครับสมัยรัชกาลที่ห้าห้าร้อยรูปนะครับทีเดียว ห้าร้อยรูปทีเดียว นี่ฮะแต่แค่สิบห้ารูป แค่สิบห้าสิบหกรูปแล้วเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อสองสามเมื่อก่อนครับปวดลานวัดครับ พระที่ อันนี้อันนี้ก็ขอโทษทางเจ้าหน้าที่คนนะครับก็ถือว่าดี ตรงที่มันดีเราก็ชมว่าดีนะครับ มีคดีเมื่อบวชนะครับ ก็เป็นภาระของ ทางอุปชานะครับต่อไปได้เช็คประวัติอาชญากรรมก่อนบวชนะครับ ถ้าคดีอาญาเนี่ยก็ มีคดีความอยู่ ยี่สิบปีบ่หรือสิบปี
ยี่สิบเนี่ย ยี่สิบปี
ยี่สิบปีเนาะ แต่ว่าถ้าหนีทหารในสิบปีเนาะ แม่นบอกหนีทหารในสิบปีเนาะคดีความ นะครับ นี่บ่อยู่นี่ ใครเคยต้องคดีอาญามาสี่ห้าปีแล้วหนีมาบวช
นี่นะ เจ้าวาดบ้านวัดศรีบุญเรืองนะ
เพิ่นยังไม่ได้จับนะมีอยู่บ่
ฮ้อนนะครับให้ฮ้อน
รายงานตัวได้ แต่ใหญ่เพิ่นนำฮอดวัดได้เสียเจ้าอาวาสได้ เสียฮอดอุปัชฌาย์เพิ่นแล้ว
โอ้ย
นะครับ
เจ้าวาดวัดศรีบุญเรืองนะ
สีบุญเรื่องใส่เด้อ
แต่ถ้าอยู่ในระหว่างของการคุมประพฤตินี่ไม่เป็นไรนะครับอยู่ในเขาเรียกว่าคุมประพฤติเลยไม่เป็นไรนะครับ
มีสีบุญเรื่องอยู่บ่อำเภอเฮา อ๋อ
มือถือแล้ว
เพราะว่าไม่ใช่คดีที่ร้ายแรงเป็นอาญาอยู่แต่ว่ามันไม่ร้ายแรงนะครับ
เนาะ ล้อมนั่งเสร็จแล้ว
เพราะว่าที่คำว่าคุมประพฤติคือมันเสร็จแล้วนะครับ
ฮ้อน งามงามเลยอันโตอัน
แล้วมันจบแล้วนะครับคือศาลตัดสินแล้วให้คุมประพฤตินะครับ
ร่าง ร่างเอ้ย พี่ข้างหลังสิ
ถือว่าบวชมาคุมประพฤติ
มานั่งพี่เจ้า
ไปฮ้อนอยู่ใต้สังกะสี
ก็ได้ นะฉะนั้นก็เลยหลายอย่างที่เราต้องได้ศึกษา โดยเฉพาะวันนี้มาฟังพระอุโบสถ มาลงอุโบสถนะครับมาฟังพระปฏิโมกข์นะครับ ปฏิโมกข์ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
เจ้าเจ้าเจ้าเก็บเงินอยู่
โอ้ใจมันจะให้ถือนวโกวาทมาเพิ่งนำมาเนาะ
บ่ก็
ยามเป็นสวดเปิดมาบอกว่า มันที่เปิดทันมาบอก
ไปเชียงยืนอยู่บ่
ปากจุนหติมีพันเตสังเค
น้องเทียเท่า ไปอยู่บ่
บ่ได้ไปหึง
ไปโอ้ยจังนั้นนะผมมันไปสิรับ
ผม ไปพุทธาภิเษกอยู่วัดโอ้สามต้น
นะครับ
บ่ได้ไปหึง
แล้วก็ถ้าพูดถึงพุทธกาล
แต่ว่าสิไป
ผู้สิงห์
นะครับครั้งที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
มื้อนี้ล่ะมีพี่น้องตายอยู่พุ่น
ก็ได้ให้โอวาทไว้นะครับแก่พระ
ได้อุโบสถก็สิได้
ผมไปเขามาเอาไปแต่พรรษา
สงฆ์
ทั้งวีไปเอาไว้
ทำความผ่องใส
บ่อยู่อยู่เฮือนอยู่วัด
ทำจิตใจให้ผ่องใส
ลง
มันบ่เบียดเบียนบ่ทำลาย
เพิ่นลง ลงพระพัน ผมบอกเมื่อคืนนี้ลืม
บ่ทำลาย
แรงนี่ผมผมเด้อเศร้ายังบ่ทันเทว่ามันแนวใดอยู่
บ่ทำลายแม้แต่มนุษย์และสัตว์เนี่ย ในโอวาทปาฏิโมกข์เว้นจาก
ไม่ผู้เฒ่าแล้ว
บาปอกุศลทั้งหลายทั้งปวง
ผู้ไปได้ก็นะมอบให้เจ้าเบิดแล้ว
นะอันนี้คือหัวใจเลยครับหัวใจของที่เราจะมาฟังวันนี้
เงินได้บ่ให้ เงินนั้นรถก็เราเพื่อดีใจว่า
ซึ่งพระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาให้กับ พระสงฆ์ฟังในวันเท่าไหร่ วันอะไรนะ
วันที่แปดบ่ บนเราสั่งต่อแต่งตั้งเจ้าวาด
วันไหนละวัน
สามสิบ
โอ้สามเอ็ดเนาะ
วันไหนพระเจ้าแสดงโอวาทปาฏิโมกข์นะ
แม่นเนาะผมหลงว่ามันวันขบกวันที่แปด
เอา
ฮะ
เออวันมาฆะที่วันวันเจ้า
วันที่แปดใช่
แปดหลังอาจารย์ไปกันยา
อาวาส อืม
ผมไล่อยู่สามเอ็ดเราสั่งต่อ
วันมาฆบูชา
ในตาราง
ในครั้งนั้นนี่อย่างที่หลวงพ่อ
อาจารย์จะลั่นทำไมผมขาไว้
ใส่คุยหยังไว้คุยหยัง
เดชพระคุณหลวงพ่อจะ
บุญ
วันที่แปด
ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอคำที่ให้โอวาท
ขบก
กินข้าวกับหยัง
นะครับ
สามเอ็ด